มึงดูนี่ดิ ป้าคนนี้ที่เราเจอที่ปากซอยเมื่อกี้นี่
เออ
น่าสงสารเขาเนาะออกมาตามหาลูกแล้วก็เดินหลงทาง
ต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ หรือว่าทางนี้
ฮัลโหลค่ะแม่
เป็นไงมั่งลูก ช่วงนี้ไม่แวะมาหาแม่มั่งเลย
ช่วงนี้งานหนูเยอะมากเลยค่ะแม่ เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเข้าประชุมต่อแล้ว
เออ อัน ยาแม่ใกล้จะหมดแล้วนะ อันจำได้หรือเปล่าว่าหมอนัดแม่ไปเอายาวันไหน แม่จำไม่ได้อะ
หมอนัดแม่ทุกๆเดือนของวันที่สามสิบไม่ใช่เหรอคะ แล้วนี่แม่ได้กินยาตามที่หมอสั่งไหม
แม่ว่า แม่กินแล้วนะ แม่กินแล้วล่ะ แม่จดไว้อยู่
เออ แม่คะ เมื่อวานหนูเพิ่งโอนเงินให้แม่หมื่นหนึ่งแม่อย่าลืมไปกดมาใช้นะ
เหรอ แล้วลูกเอาเงินมาจากไหน
ก็ทำงานนะสิแม่
อืม ถ้าว่างก็แวะมากินข้าวกับแม่บ้างนะ
ค่ะ แม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูต้องเข้าประชุมต่อแล้ว
จ้าลูก
บอสคะ เมื่อกี้คุณเคโทรมาบอกว่าขอเลื่อนการประชุมวันนี้ออกไปก่อนค่ะ
อืม ขอบใจมากนะ
ค่ะ
ไปทำงานต่อเถอะ ฮัลโหลค่ะแม่ เดี๋ยวเย็นนี้หนูกลับไปกินข้าวด้วยนะ พอดีหนูเลิกงานไวอะ ค่ะ แม่คะ หนูกลับมาแล้ว
อ้าวอันเลิกเรียนแล้วเหรอลูก
นี่แม่อำหนูเล่นปะเนี่ย ก็ตอนที่หนูอยู่บริษัทหนูก็บอกแม่แล้วไม่ใช่หรอว่าเย็นๆจะกลับมากินข้าวด้วย
เออใช่ แม่ลืมไปเลย แม่กำลังทำกับข้าวอยู่พอดีเลยใกล้เสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวลูกนั่งรอก่อนนะ เสร็จแล้วแกงเขียวหวานที่ลูกชอบของโปรดของลูก
ไหนลองชิมหน่อยสิว่าจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า แม่คะ แม่ลืมใส่เกลือลงไปหรือเปล่า ทำไมมันจืดจัง
แม่ว่าแม่ใส่ไปแล้วนะ ไหนแม่ลองชิมดูสิ จืดจริงๆด้วย เดี๋ยวแม่ไปทำมาให้ใหม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ กินแบบนี้แหละค่ะ แบบนี้ก็อร่อยอยู่แล้ว มาค่ะแม่หนูตักให้กิน แม่กินเยอะๆนะ เออแม่ แม่ได้ไปกดเงินที่หนูโอนมาให้แม่ยังคะ
ยังเลยลูก
แม่เก็บเงินนี้ไว้ใช้นะ
แม่ไม่เอาแม่ไม่ได้ใช้ลูกเก็บไว้เถอะ
แม่คะ แม่เก็บไว้เถอะค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยงานหนูเยอะ หนูก็ไม่ค่อยมีเวลาได้กลับมาดูแลแม่ ถ้าแม่อยากกินอะไร แม่ก็เอาเงินนี้ซื้อได้เลยนะ
กินข้าวต่อเถอะลูก อ้าวอัน ตื่นแล้วเหรอลูกหิวข้าวไหม
ไม่หิวค่ะแม่ เดี๋ยวหนูต้องรีบไปประชุม
แต่ว่า
แม่คะ แม่อย่าลืมกินยาตามที่หมอสั่งด้วยนะ หนูไปก่อนนะ
บอสคะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงคุณเคเขาจะมานะคะ
โอเค เดี๋ยวคุณไปเตรียมเอกสารและจัดห้องประชุมให้เรียบร้อย เดี๋ยวฉันตามไป
ค่ะ
ตานตาน มึงดูนี่ดิ ป้าคนนี้ที่เราเจอที่ปากซอยเมื่อกี้นี่
เออ
น่าสงสารเขาเนาะออกมาตามหาลูกแล้วก็เดินหลงทาง
มึงส่งมาดิ เดี๋ยวกูช่วยแชร์ น่าสงสารเขาเนาะ
ฉันขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับบอส
ไปเจอป้าคนนี้ที่ไหนกัน
หน้าปากซอยอะครับ
ขอบใจนะ
ต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ หรือว่าทางนี้
แม่
อ้าวอัน
แม่มาทำอะไรที่นี่คะ
ตอนเช้าลูกยังไม่ได้กินอะไรเลย แม่เอาแกงเขียวหวานที่ลูกชอบมาให้ ครั้งนี้แม่ไม่ลืมใส่เกลือแล้วนะ ต้องอร่อยแน่ๆเลย
ว่าไงแคท
บอสคะ ตอนนี้คุณเคเขาโวยวายใหญ่เลย ว่าเราเลยเวลาเซ็นสัญญาไปชั่วโมงนึงแล้ว
ฝากขอโทษคุณเคเขาด้วยนะ บอกว่าตอนนี้ฉันติดธุระด่วน ขอเลื่อนไปก่อน
ไม่ได้นะคะบอส สัญญาที่เรากำลังจะเซ็นมันสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าสัญญานี้ไม่ได้เซ็นเราจะขาดทุนมากเลยนะคะบอส
เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน สำคัญมากกว่า ฝากขอโทษคุณเคเขาจริงๆนะ
แม่คะ
เรากลับบ้านไปกินข้าวกันเนาะ
จ้า